ทุกคนครับนี่คือ route วิ่งเทรล ที่ฝึกเทรลได้นะสำหรับสายสายเทรลในกรุงเทพนะครับ อีกหนึ่ง route นะตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนเบญจกิติเฟสสามนะครับทุกคนครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ สวนเบญจกิติเฟสสามนะมันอยู่หลัง หลังหลังเลยนะติดกับทางด่วนนะครับทุกคน อยู่ตรงอโศกนะ ถนนรัชดาภิเษกครับ นะ ผมจะ ไต่ครับ ไต่ยาวๆเลยนะไต่ยาวๆเลย จนวนรอบเลยทุกคนนะครับเนี่ย คือ รูทของ เทรลของผมเวลาแบบว่าฝึก ฝึก hill repeat นะไม่ใช่ hill repeat หรอกมันก็ฝึกให้ให้กล้ามเนื้อรู้จัก รู้จักความชันสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าเรา เราสายเทรลอะทุกคน นะ เนี่ยครับ รอบอัศจรรย์เลยครับ เดี๋ยวเราพาชมกันทุกคน ไป ปึ๊บ เวลาขึ้นก็ให้ jog ครับ jog ไปเรื่อยๆ ช่วงนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วด้วย ไป เราก็ เอาตามขอบอัศจรรย์นี้เลยทุกคน ไป ไปด้วยกันกับผมครับ แต่เราไม่ลงนะ เราไปอย่างนี้ ถ้าลงก็ลงได้นะครับผมก็ ชิวๆแต่ถ้ามือมือใหม่มันแบบว่า ห้าสิบหกสิบองศาเลยตรงเนี้ย ก็เลย ก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่า มาตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ แล้วเราก็ขึ้นทางนี้ครับทุกคน นี่ ตรงนี้คือทางด่วนครับ นี่ แล้วเราก็ ไปเลยครับ จ็อกขึ้นจ็อกขึ้น จ็อกขึ้นจ็อกขึ้น ไป มันจะมืดแล้วเนาะ นี่ เหนื่อยเหมือนกันเว้ย นี่ มีดอกอะไรให้ดูด้วย โอ้ นี่ครับเราก็ไต่ รอบๆอัศจรรย์ไปเลยครับทุกคนครับ เหนื่อยเว้ย เหนื่อยเว้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว ไป มันจะฝึกได้นะคือแบบ ฝึกดาวฮิล ทั้งชันและไม่ชันนะครับ นี่ ระวังสะดุดสายยางด้วย นี่ มันจะก็ มันก็จะไปครบลูปประมาณตรงนี้ ยังไม่ครบยังไม่ครบจริงๆยังไม่ครบ ต้องข้ามลำธารนี้ไปก่อนครับ โอ้โหสวยไหม สวยจังเลย เอาจริงนะตรงเนี้ย วนรอบเนี้ย ได้เกณฑ์ประมาณ เท่าไหร่ ห้าเมตร หกเจ็ดเมตรประมาณเจ็ดเมตรนะ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆได้ได้ระยะด้วยทุกคน อย่างน้อยก็ ให้กล้ามเนื้อได้ ชินกับความชันบ้างครับทุกคนครับนะโอเค ประมาณนี้ครับ ไปแล้วจ้า